เจอหน้ากันเราทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โบกมือลาว่าจากกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทักทายกันดีดีมีไมตรีต่อกัน พูดด้วยความจริงใจ ฟังแล้วน่ารักจังเลย เจอคุณครูยกมือไหว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ก่อนจากไปเราพูดลา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทักทายกันดีดีมีไมตรีต่อกัน พูดด้วยความจริงใจ ฟังแล้วน่ารักจังเลย เจอพ่อแม่เราน้อมไหว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เจอใครใครเราก็ทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทักทายกันดีดีมีไมตรีต่อกัน พูดด้วยความจริงใจ ฟังแล้วน่ารักจังเลย
อ้าว เจอหน้ากัน เราต้องทักทายกันว่า
สวัสดีครับ
นุ่มนิ่มอุ้ยอ้าย นี่นี่มดขยันมีขนมมาฝากด้วยนะ
ชัยโย
อ๋อ
เราต้องพูดว่า ขอบคุณค่ะ
นุ่มนิ่ม
อุ้ยอ้ายขอทานก่อนแล้วนะ โอ้ย
อุ๊ย
เอออ๋อ
เราต้องพูดว่า ขอโทษค่ะ
แหม นุ่มนิ่มกับอุ้ยอ้ายเนี่ย พูดเพราะจัง น่ารักแบบเนี้ย มดขยันจะพาไปทานคุกกี้ที่บ้านด้วย ไปไหมล่ะ
เออไปไป
ถ้าอย่างนั้นต้องพูดว่า
ขอบคุณ
ครับ ไปเลย
ว้าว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 คุกกี้เหรอคุกกี้เหรอโอ้ยอยากกินนะอยากกินนะทำไงดีอะอ๋อ แค่พูดเพราะๆก็ได้กินขนมแล้วเหรอง่ายจังเลยเนาะเจอหน้ากันก็ต้องพูดว่า พูดว่าอ๋อเจอหน้ากันก็ต้องพูดว่ากะหล่ำปีจับ <laughs> เดี๋ยวต้องแกล้งพูดเพราะๆหลอกกินขนมดีกว่า อุ๊ยนั่นนุ่มนิ่มมานั่นแล้ว
ได้ขนมมาจากมดขยันเยอะแยะเลย อร่อยอร่อยทั้งนั้นด้วย
เดี๋ยว
อืม
หยุดก่อนนุ่มนิ่ม
มีอะไรหรอเคี้ยวผู
<coughs> เจอหน้ากันเราก็ต้องทักทายกันว่า กะหล่ำปีจับ
ฮะ
อ๋อสงสัยไม่ใช่อ่ะอ๋อเจอหน้ากันต้องทักทายกันว่า กล้วยบวชชีจับไม่ใช่อีกเหรองั้นสระบุรีจับโอ้ยกล้วยตานีจับเออเป็นหวัดไม่ดีจับ
พวกเราเคี้ยวผูเป็นอะไรไม่รู้อะเพี้ยนไปแล้วเคี้ยวผูเพี้ยนไปแล้วเคี้ยวผูเพี้ยนไปแล้วเคี้ยวผูเพี้ยนไปแล้วเพี้ยนไปแล้วเพี้ยนไปแล้ว
อ้าววิ่งหนีไปเฉยเลยอ่ะแถมมาว่าว่าเคี้ยวผูเพี้ยนอีกนุ่มนิ่มนั่นแหละเพี้ยนงกด้วยอ่ะ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเออได้ยินเสียงนุ่มนิ่มแว่วๆอ่ะอ้าวเคี้ยวผูเห็นนุ่มนิ่มหรือเปล่า
เออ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 อ่าอุ๊ยอ้ายมางั้นเดี๋ยวเคี้ยวผูต้องพูดเพราะๆหลอกกินขนมกับอุ้ยอ้ายดีกว่าอุ้ยอ้ายเอ้ย
อีหยังละอายโอ้ยทำอะไรอะเคี้ยวผูเจ็บนะบอกให้
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งบนเออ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 ขอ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 ข้าวโพดจับ
โอ้ยขอข้าวโพดอุ้ยอ้ายไม่มีข้าวโพดหรอกนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเพื่อนเจ็บต้องพูดว่าเออเออเออ ไปโลดจับ
นะ ชนเขาเจ็บแล้วยังมาไล่ให้เขาไปรอดอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเคียวผุเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยโกรธแล้วนะ
อ้าว เคียวผูแค่อยากกินขนมอ่ะเคียวผูนิสัยดีนะพูดเพราะด้วยอ่ะมาว่าเคียวผูทำไมอ่ะ มาว่าเคียวผูทำไมอ่ะ
เคี้ยวโผ อ่ะอ้าวร้องไห้ทำไมอ่ะ
มดขยัน มาว่าเคียวผู
อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆไหนเล่าให้มดขยันฟังสิว่าร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็ ก็ ก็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 นุ่มนิ่มกับอุ้ยอ้ายอะสิมาว่าเคี้ยวผูเพี้ยนน่ะแล้วก็ว่าว่านิสัยไม่ดีอีกต่างหากอ่ะ
อ่ะอ้าวแล้วเคี้ยวผุไปทำอะไรเขาอ่ะ
ก็ก็เคี้ยวผูแค่อยากให้นุ่มนิ่มกับอุ้ยอ้ายอะแบ่งขนมให้เคี้ยวผูบ้างอะก็เลยพูดเพราะๆด้วยนะแค่นี้เองอ่ะ
หรอแล้วเคี้ยวผุพูดว่ายังไงบ้างล่ะ
เออก็ ก็เจอหน้ากันเราต้องทักทายกันว่า กะหล่ำปลีจับ
อะจี
กล้วยบวชชีจับ
ไอ้
สระบุรีจับ
เอ้า เอ้ย เคี้ยวผุเพี้ยนไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เคี้ยวผุพูดผิดนะรู้เปล่า
อ้าวเหรอ
ใช่ เด็กๆบอกเคี้ยวผุหน่อยครับว่าถ้าเราเจอหน้ากันเราต้องพูดทักทายกันว่า เด็กผู้หญิงต้องพูดว่าสวัสดีค่ะส่วนเด็กผู้ชายอย่างเคี้ยวผุต้องพูดว่า
สวัสดีครับ
อืม
อ๋ออ๋อ สวัสดีครับนี่เองอ่ะแล้วเมื่อกี้อะเคี้ยวผูนะวิ่งชนอุ้ยอ้ายเจ็บเคี้ยวผูพูดว่า ขอข้าวโพดจับ
เอ้ย
แล้วก็เอ่อไปโลดจับอ่ะอุ้ยอ้ายก็ว่าเคี้ยวผูอีกอ่ะ
อะเจ๋ อ๋อก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะสิอ้าวเด็กๆถ้าเราทำเพื่อนเจ็บเราต้องพูดว่าอะไรครับ
อ๋อขอโทษครับ
ใช่แล้วไม่ใช่ขอข้าวโพดจ้ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขี้ยวผุอยู่นี่ไง นุ่มนิ่มจัดการเลย
เขี้ยวผุ
นุ่มนิ่มอุ้ยยายอ่ะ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 สวัสดีครับ
เอออืมเออสสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเอออ อุ้ยอ้ายเมื่อกี้เนี่ยที่เคี้ยวผูวิ่งชนน่ะเออ ขอโทษครับ
เออ ไม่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 เป็นไรครับ
เอาละเมื่อเพื่อนขอโทษเราแล้ว เราก็ต้องยกโทษให้นะ ก็เคี้ยวผูกแค่อยากให้เราแบ่งขนมให้แค่นี้เองอะ
อ๋อ เรื่องแค่เนี้ย อ่ะเราแบ่งขนมให้
อุ๊ยเดี๋ยว เพื่อนแบ่งขนมให้ เราต้องพูดว่า
เออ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 คุณขอบครับ
อีไม่ใช่ ต้องพูดว่า ขอบคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ เอาละถ้าอยากเป็นที่รักของเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆต้องเป็นเด็กดี เด็กน่ารัก พูดจาเพราะๆอย่างนี้ละ ปะมดขยันยังมีขนมอีกเยอะเลย เดี๋ยวจะแบ่งให้ ตามมาเลย
ชัยโย ขอบคุณครับ ไปเลย
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ